รถเก๋ง Honda เข้าใหม่หล่อๆกันเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ Honda City 1.0 Turbo ตัว RS แล้วที่สำคัญนะ คันนี้นะเป็นตัวท็อปสีดำสวยๆ แบบนี้มาพร้อมกับแฮชแบ็ก5ประตูเลย เดี๋ยวเขาไม่ดียังไงนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูด้านในกันเลยค่ะไปสำหรับตัวนี้นะคะ body ด้านนอกของเขาเนาะเป็นแนวแบบ 5 ประตูนะคะสวยๆ แบบนี้นะคะ กุญแจเป็น keyless 2 ดอกแล้วนะคะ ภายในตัวรถนะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะเบาะของเขาก็จะเป็นสีดำเนาะขีบด้วยด้ายสีแดงนะคะ พวงมาลัย multifunction ได้ 2 ข้าง ครบจบเลยสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะ ว่าเขาเป็นแนวแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ แล้วที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปด้วยส้มบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะ ใครนะคะที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนถูกมากลูกค้าผ่อนเพียงแค่ 8,900 บาทกับเรทฟรีดาวน์นะคะ ได้เรทดอกเบี้ยสุดพิเศษ 3.99%ของเราไปด้วยนะ ที่สำคัญใครนะคะที่ชื่นชอบอยากจะใช้ในเรื่องของแคมเปญนะคะ ตัว warranty 2 ปีเต็มนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันสำหรับลูกค้าที่อยู่ตามโซนต่างจังหวัดนะคะ ออกได้ง่ายๆเลย มีบริการส่งมอบรถด้วยรถสไลด์ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วทักมาได้เลยค่ะที่แนวออโต้ค่ะ